สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผมเหรียญกลมนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ นี่นะครับผมเป็นลงยาสีแดงนะครับ พระองค์นี้เนี่ยนะครับออกที่จังหวัดตรังนะครับผม มีชื่อรุ่นว่านะครับ <coughs> รุ่นชัยมงคลนะครับผม ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ <coughs> รุ่นนี้ก็เอ่อเป็นที่รู้จักของหลายท่านพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็คนที่เล่นสายอาจารย์นองนะครับ เล่นหลวงปู่ทวดนี่ก็จะรู้จักนะครับว่า เอ่อพระรุ่นนี้นี่คือรุ่นชัยมงคลปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ออกที่จังหวัดตรังนะครับ เอ่อพิธีการปลุกเสกนะครับ อาจารย์นองเนี่ยได้นั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ไปปลุกเสกให้ถึงสองวาระนะครับ เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ แล้วก็เรียกว่าอาจารย์นองปลุกเสกแบบชัดเจนนะครับผม เนื้อเงินลงยานะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับผม คือนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงแบบนี้นะครับผม เพียงสองสีเท่านั้นนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยได้สภาพดีด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินทั้งเหรียญนะครับ ปั๊มมาแล้วก็ลงยา สวยเลยนะครับ ตรงองค์หลวงพ่อทวด แล้วก็ ลงยาเนี่ยไม่หลุดไม่ล่อนเลยนะครับ ลงยาเดิมๆไม่หลุดไม่ล่อนนะครับ ตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ประวัติชัดเจนนะครับ อาจารย์นองไปปลุกเสกให้ถึงสองวาระนะครับผม โดยการนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น คาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับผมนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นี่คือ คาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ นี่ผมก็นำไปให้ช่างเลี่ยมมา สวยปิ๊งนะครับ ใสเลยนะครับผมหน้าแขวนนะครับ กันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แบบ เรียกได้ว่า safe safe กันเลยนะครับผมไม่ให้ชำรุดแล้วนะครับ ไม่ให้จมูกกระแทกพระเป็นรอยขีดข่วน นะครับ ป้องกันยาหลุดล่อนนะครับ ให้สวยสภาพเดิมไว้นะครับผม จี๊ดเลยนะครับองค์นี้สร้างไม่ได้เยอะนะครับเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ สำหรับพระ เนื้อเงินลงยานี่นะครับผม ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญเงินลงยาสีแดงองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ